วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2567 นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนายนพดลสิริโชติ ประธานการดำเนินงานประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครูผู้สอนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 3 การออกแบบและการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาครูผู้สอนในการออกแบบและการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ณ โรงเรียนบ้านนาศรีสุข ศรีสุขศึกษาคาร อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ การดำเนินงานครั้งนี้ คณะกรรมการดำเนินงานได้นิเทศแบบบูรณาการ ติดตามผลการดำเนินงานตามแบบติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ร่วมด้วยดังนี้ นิเทศติดตามในประเด็นที่ 4 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 นิเทศติดตามในประเด็นที่ 6 การพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นิเทศติดตามในประเด็นที่ 8 การส่งเสริมการประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่าให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนิเทศติดตามในประเด็นที่ 10 การจัดการเรียนรู้เชิงรุกและการวัดผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย การประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย คณะกรรมการดำเนินงานขอขอบคุณผู้อำนวยการอาภรณ์ล้อมสุข และคณะครูโรงเรียนบ้านนาศรีสุข ศรีสุขศึกษาคาร ที่ให้การต้อนรับอย่างดียิ่ง
เรียนท่านนพดลสิริโชติรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 วันนี้โรงเรียนบ้านนาศรีสุขศรีสุขศึกษาคารรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านรองได้มานิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และติดตามนโยบายการสอบพิซซ่าซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ของเรานะคะ มีทั้งหมด 20 คน และเข้าสอบในระบบพิซซ่าได้ 100%ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ที่หนูได้เข้าระบบทำข้อสอบพิซซ่านะคะ หนูได้รู้จักการคิดวิเคราะห์แยกแยะมากขึ้นค่ะ
ทำให้หนูมีนิสัยรักการอ่านมากขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนผมใช้โทรศัพท์เล่นเกมครับ แต่ตอนนี้ผมมาใช้โทรศัพท์ทำข้อสอบพิซซ่าครับ การเล่นเรียนผมได้ทำข้อสอบพิซซ่าโดยใช้โทรศัพท์มือถือครับ